เออคุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ มองไปเห็นจานกองพะเนินอยู่ในอ่างล้างจาน แล้วคำคิดแรกที่ผุดขึ้นมาเลยคือ อืม เดี๋ยวก่อนค่อยล้าง
ครับ อารมณ์นั้นเลย
หรือเห็นอีเมลแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาบนจอ รู้แหละว่าต้องตอบ แต่ก็คิดในใจแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ไม่ก็กองเสื้อผ้าที่รอพับอยู่มุมห้อง ที่เราชอบบอกตัวเองว่า ไว้ก่อนแล้วกันน่าอะไรแบบนี้
เจอบ่อยเลยครับ สถานการณ์แบบนี้
ใช่ไหมคะ คือคำพูดง่ายๆ เหล่านี้มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเบาๆ ของสิ่งที่เราเรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยกันดี
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจปรากฏการณ์นี้กันค่ะ พร้อมกับเอ่อเจาะลึกเทคนิคง่ายๆ แต่แบบมีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่งเลย ที่เรียกว่ากฎ สอง นาที
อ่ากฎ สอง นาที
ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจช่วยทลายกำแพงเดี๋ยวก่อนที่ว่านี้ได้ค่ะ
ใช่ครับ การพูดคุยของเราในวันนี้ก็จะอิงจากเนื้อหาแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการกับนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนี้แหละครับ ซึ่งเอ่อส่วนหนึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากหลักการของคุณเดวิดแอลเลนนะครับ ผู้เขียน Getting Things Done ที่โด่งดังนั่นเอง
อ๋อ เล่มนั้นนี่เอง
ครับผมเป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจถึงรากเหง้า ว่าทำไมคนเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ไอ้กฎไม่ง่ายอย่างกฎ สอง นาทีเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยให้เราก้าวข้ามความเฉื่อยชา แล้วก็เริ่มต้นลงมือทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะเรื่องผัดวันประกันพรุ่งนี้มัน อืม แปลกนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าสุดท้ายก็ต้องทำ แต่ก็ยังเลื่อนไปเรื่อยๆ เหมือนมีแรงต้านอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน
ครับครับ
จากข้อมูลที่เราดูกันมา ดูเหมือนว่ากลไกการทำงานของสมองเราเนี่ยแหละค่ะ มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันมีคำอธิบายในเชิงชีววิทยาแล้วก็จิตวิทยาอยู่ คือสมองของมนุษย์เราเนี่ยถูกวิวัฒนาการมาให้ทำงานโดยคำนึงถึงการใช้พลังงานเป็นหลัก
ใช้พลังงานเป็นหลัก
พูดง่ายๆ ก็คือสมองพยายามจะประหยัดพลังงาน แล้วก็จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ดูเหมือนจะต้องใช้ความพยายาม ความคิดหรือว่าพลังงานเยอะ
อ๋อ
ๆ ในทางกลับกัน สมองก็จะโน้มเอียงไปหาสิ่งที่ให้ความพึงพอใจได้ง่าย ๆ หรือรวดเร็วทันทีมากกว่า
หมายความว่าพอสมองเราประเมินว่างานชิ้นนี้ มันดูยาก ยากหรือน่าเบื่อ มันจะตีความว่าเป็นเป็นภาระหรอคะ หรืออาจจะถึงขั้นเป็นภัยคุกคามเล็กๆ ที่ต้องใช้พลังงานเยอะ เลยพยายามหลบเลี่ยง
ประมาณนั้นเลยครับ แม้จะไม่ใช่ภัยคุกคามแบบสัตว์ร้ายในยุคดึกดำบรรพ์แต่ในเชิงการใช้ทรัพยากรทางสมองแล้ว มันคือสิ่งที่ต้องจ่ายพลังงานนะครับ
ค่ะ
พอเจอสถานการณ์แบบนี้สมองจึงมีแนวโน้มที่จะชักจูงเรา ให้หันไปสนใจอย่างอื่นที่ง่ายกว่า เพลินกว่าหรือให้ความสุขได้เร็วกว่าแทน
เช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่น การหยิบมือถือขึ้นมาไถฟีดโซเชียล การเปิดดูคลิปวิดีโอสั้นๆ หรือหาขนมกินอะไรแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
มันเป็นการตอบสนองที่เกือบจะเป็นอัตโนมัติเลย เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องเผชิญหน้ากับงานนั้น
นึกภาพตามแล้วชัดเจนเลยค่ะ พอคิดว่าต้องล้างจานกองใหญ่ขนาดนี้ หรือต้องจัดการอีเมลทั้งหมดใน inbox ความรู้สึกว่าเป็นงานช้าง มันก็เข้ามาทันทีเลย
ใช่ครับ แล้วสมองก็เริ่มหาทางหนี
ใช่ใช่
ความคิดที่ตีขุมว่างานมันใหญ่เนี่ย มันกระตุ้นกลไกหลีกเลี่ยงนี้ทันทีเลยครับ ซึ่งนำไปสู่สาเหตุทางจิตวิทยาอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ความรู้สึกท่วมท้นหรือ overwhelm
ท่วมท้น
ครับ พองานมันดูใหญ่แล้วก็ซับซ้อนจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ความรู้สึกหนักอึ้งนี้เองที่ทำให้เราเลือกที่จะผลักมันออกไปก่อน ด้วยคำว่า เดี๋ยวก่อน
เพื่อหนีจากความรู้สึกไม่ดีตรงนั้นชั่วคราว
ถูกต้องครับ หนีจากความไม่สบายใจตรงนั้นไปก่อน
นอกจากเรื่องกลไกสมองที่พยายามหาทางลัดแล้ว มีอีกปัจจัยที่ดิฉันว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน จากข้อมูลที่เรามีนะคะ คือเรื่องความสมบูรณ์แบบนิยมหรือ perfectionism
อ่าใช่ครับ ประเด็นนี้
อันนี้ก็เป็นกับดักที่ทำให้คนผัดวันประกันพรุ่งได้เหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าความกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอหรือผลลัพธ์ออกมาไม่สมบูรณ์แบบ มันกลายเป็นกำแพงที่สูงกว่าความอยากที่จะลงมือทำเสียอีก
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ perfectionism เนี่ยไม่ได้แปลว่าขยันอยากทำให้ดีที่สุดเสมอไปนะ แต่มันอาจหมายถึงการตั้งมาตรฐานไว้สูงลิ่ว จนกลัวว่าจะไปไม่ถึง
กลัวผิดพลาด
ใช่ กลัวความผิดพลาด กลัวคำวิจารณ์ ความกลัวเหล่านี้มันทำให้การเริ่มต้นดูน่าสะพรึงกลัวกว่าความเป็นจริงเยอะเลยครับ
ค่ะ
เลยลงเอยด้วยการไม่ทำอะไรเลย เพราะถ้าไม่เริ่มก็ไม่มีทางล้มเหลว ซึ่งเป็นตรรกะที่เอ่อบิดเบี้ยว แต่ทรงพลังมากในการหยุดยั้งการกระทำ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ มันเหมือนมีทั้งแรงผลักจากสมองที่อยากสบาย แล้วก็มีแรงฉุดจากความกลัว ทั้งกลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะไม่ดีพอ
ครับผม
หรือกลัวว่ามันใหญ่เกินไปจนรับมือไม่ไหวหรือ overwhelm ที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้รวมกันก็เลยกลายเป็นกำแพงเดียวก่อนที่แข็งแกร่งมากๆเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นส่วนผสมที่ทำให้การผัดวันประกันพรุ่งเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ๆ ทีนี้พอเราเข้าใจปัญหาและก็สาเหตุเบื้องหลังกันพอสมควรแล้ว ก็มาถึงทางออกที่เราเกริ่นไว้ตอนต้น
ค่ะ
นั่นคือกฎ สอง นาที
ค่ะ กฎ สอง นาทีที่มาจากแนวคิดของคุณเดวิดอาเลน ฟังดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย หลักการมันคืออะไรกันแน่คะ
หลักการมันง่ายอย่างที่ว่าจริง ๆ ครับ คือถ้ามีงานอะไรก็ตามที่เราประเมินแล้วว่าสามารถทำเสร็จได้ภายในเวลา สอง นาทีหรือน้อยกว่านั้น ให้ลงมือทำทันที
โห ทำทันทีเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องคิดไม่ต้องวางแผนไม่ต้องใส่ไว้ใน to do list แค่ลงมือทำเดี๋ยวนั้นเลย
แค่นั้นเลยเหรอคะ น้อยกว่า สอง นาทีทำเลย มีตัวอย่างในชีวิตประจำวันไหมคะ ที่จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าอะไรบ้างที่เข้าข่ายกฎนี้
โอ้ มีเยอะมากเลยครับ ลองนึกตามนะครับ
ค่ะ
ล้างแก้วกาแฟหรือจานข้าวหนึ่งใบหลังใช้เสร็จทันที ไม่ถึง สอง นาทีแน่นอน ทำเลย
อ่าใช่ใช่อันนี้ประจำเลยค่ะ
ตอบอีเมลหรือข้อความสั้นๆ ที่ต้องการแค่การยืนยันหรือขอบคุณ ส่วนใหญ่ไม่ถึง สอง นาที ทำเลย
ค่ะ
เดินเอาขยะในห้องไปทิ้งที่ถังขยะใหญ่หน้าบ้าน อาจจะใกล้เคียง แต่ส่วนมากไม่เกิน ทำเลย
อืม
เก็บรองเท้าเข้าชั้น หรือแขวนเสื้อผ้าที่ถอดไว้เข้าตู้ทันที ใช้เวลาไม่นาน ทำเลย
ค่ะ
เก็บของเล็กๆ น้อยๆ
ใช่ครับ
เช็ดน้ำที่หกบนโต๊ะ หรือเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ที่วางไม่เป็นที่ แป๊บเดียวทำเลย
โห พอไล่ดูแบบนี้มันมีเรื่องหยุมหยิมในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยนะคะ ที่เรามักจะปล่อยผ่านแล้วคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำทั้งที่จริง ๆ แล้วมันใช้เวลาแค่นิดเดียวเอง
ใช่เลยครับ
ถ้าเราจัดการมันทันทีด้วยกฎนี้ ก็คงจะลดภาระสะสมไปได้เยอะเลย
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่กฎนี้เริ่มแสดงพลังของมัน คำถามคือทำไมแค่ สอง นาทีมันถึงได้ผล
นั่นสิคะทำไมคะ
เหตุผลทางจิตวิทยามีหลายข้อครับ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลย คือมันช่วยลดแรงต้านในการเริ่มต้นลงได้อย่างมหาศาล
ลดแรงต้าน
ครับ การบอกตัวเองว่า ฉันจะใช้เวลาแค่ สอง นาทีทำสิ่งนี้ มันฟังดูเล็กน้อย ไม่คุกคาม ไม่น่ากลัวเท่ากับการคิดว่า ฉันต้องเคลียร์งานใหญ่ชิ้นนี้ให้เสร็จ
ค่ะ
สมองเราจึงไม่ค่อยต่อต้านเท่าไหร่
เหมือนเป็นการหั่นงานใหญ่หรือลดขนาดของภาระทางใจลงให้มันดูจัดการได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยครับ มันเปลี่ยนมุมมองจากภาระเป็นกิจกรรมเล็กๆ ไปเลย ข้อ สอง คือ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ หรือ quick wins อย่างรวดเร็ว
Quick wins.
ครับ การได้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จทันที แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย มันให้ความรู้สึกดี รู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ ได้ขยับไปข้างหน้า
แล้วความรู้สึกดีที่ว่านี้มันส่งผลยังไงต่อคะ
ความรู้สึกดีนี้เชื่อมโยงกับการหลั่งสารสื่อประสาทในสมองที่ชื่อว่าโดพามีน
โดพามีนค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจ แรงจูงใจ และก็การให้รางวัล ทุกครั้งที่เราทำ Quick Win สำเร็จ สมองจะให้รางวัลเราด้วยโดพามีนนิดหน่อยทำให้เรารู้สึกดี
ค่ะ
และที่น่าสนใจคือโดพามีนไม่ได้หลั่งแค่ตอนทำเสร็จนะ แต่เริ่มหลั่งตั้งแต่ตอนที่เราคาดหวังว่าจะทำสำเร็จ หรือเริ่มลงมือทำแล้วด้วยซ้ำ
โห ดีจัง เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำเสร็จแล้วรู้สึกดี แต่มันคือการสร้างวงจรเล็กๆ ของการกระทำ ความรู้สึกดี แรงจูงใจให้ทำต่อไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ
เหมือนลูกบอลหิมะที่ค่อยๆ กลิ้งแล้วใหญ่ขึ้น
ใช่เลยครับ การเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่สำเร็จ มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เกิดการเคลื่อนไหวต่อไปได้ นี่คือพลังของการเริ่มต้น แม้จะแค่ สอง นาที
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆสำหรับจัดการเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นงานที่ใหญ่กว่านั้นล่ะคะ งานที่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือหลายวัน
ครับ งานใหญ่
เช่น เขียนรายงาน ทำโปรเจกต์ หรือแม้แต่การเริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจัง เราจะเอากฎ สอง นาทีไปประยุกต์ใช้กับเรื่องพวกนี้ได้ยังไงคะ
ๆ นี่เป็นส่วนที่ขยายความสำคัญของกฎ สอง นาทีเลยครับสำหรับงานใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัวหรือทำให้รู้สึกท่วมท้นมากๆ เนี่ย เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องทำให้เสร็จภายใน สอง นาที
อ่า ไม่ใช่ทำให้เสร็จ
กฎ สอง นาทีนี้เป็นเครื่องมือในการเริ่มต้นลงมือทำงานชิ้นนั้นครับ
อ๋อ ใช้ สอง นาทีเพื่อแค่จุดติดหรือสตาร์ทเครื่องอย่างนั้นเหรอคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่าปรับใช้ยังไง
ได้เลยครับ สมมุติว่าเป้าหมายใหญ่คือ เขียนรายงาน สิบ หน้า โห คิดถึง สิบ หน้านี่มันน่าท้อใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท้อเลย
<laughs> ให้เราปรับมุมมองโดยใช้กฎ สอง นาที ตั้งเป้าหมายแค่ สอง นาทีแรก เช่น
ค่ะ
ฉันจะเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมา สร้างไฟล์ใหม่ แล้วเขียนแค่ชื่อหัวข้อรายงาน อันนี้ไม่ถึง สอง นาทีแน่ๆ
ค่ะ
หรือฉันจะค้นหาข้อมูลอ้างอิงแค่หนึ่งแหล่ง แล้วเซฟลิงก์เก็บไว้ ก็อาจจะแค่ สอง นาที
อืม
หรือแบบ ฉันจะเขียนแค่ประโยคแรก หรือแค่ bullet point แรกของโครงร่าง ไม่เกิน สอง นาทีแน่ๆ
ค่ะ
เป้าหมายคือทำให้ก้าวแรกมันเล็ก และง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
หรือถ้าเป้าหมายคือ อยากเริ่มวิ่งออกกำลังกายทุกวัน แทนที่จะคิดว่า โห ต้องวิ่ง สามสิบ นาทีหรือ ห้า กิโล ซึ่งอาจจะดูหนักไปสำหรับคนเริ่มต้น ก็เปลี่ยนเป็น ฉันจะแค่เปลี่ยนไปใส่ชุดกีฬากับรองเท้าวิ่ง
ใช่เลยครับ
หรือฉันจะแค่เดิน warm up รอบบ้าน สอง นาที แบบนี้หรือเปล่าคะ
เป๊ะเลยครับ หลักการคือการทลายกำแพงด่านแรก ซึ่งก็คือการเริ่มต้นที่มักจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดเสมอ
ทำไมถึงยากที่สุดคะ
เพราะมันคือจุดที่เราต้องเอาชนะแรงเฉื่อย ความลังเล ความกลัว หรือความรู้สึกไม่อยากทำที่มันสะสมอยู่ในใจเรามากที่สุดนะครับ
เหมือนที่เขาเปรียบเทียบกับการเข็นรถที่จอดนิ่งอยู่ ตอนออกแรงครั้งแรกมันจะหนักมาก ต้องใช้พลังเยอะ แต่พอรถเริ่มเคลื่อนที่แล้ว มันก็จะไหลไปได้ง่ายขึ้น แรงต้านมันลดลง
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ตรงประเด็นมากครับ กฎ สอง นาทีสำหรับงานใหญ่ ก็เปรียบเหมือนการออกแรงดันรถครั้งแรกให้มันขยับพอเราผ่าน สอง นาทีแรกนั้นไปได้แล้ว แรงต้านทางจิตใจมันลดลง
ค่ะ
เราเข้าสู่โหมดลงมือทำแล้ว บ่อยครั้งเราจะพบว่าตัวเองสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆ อาจจะ ห้า นาที สิบ นาทีหรือนานกว่านั้น เพราะโมเมนตัมมันเริ่มทำงานแล้ว
อ๋อ
เราได้ก้าวข้ามจุดที่ยากที่สุดไปแล้ว นั่นเอง
น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่ากฎง่ายๆ แค่นี้มันมีพลังในการจัดการกับความเฉื่อยช้าได้ ทั้งในระดับจุลภาค คืองานเล็กทำทันที
ครับ
และมหภาค คือใช้งัดตัวเองให้เริ่มงานใหญ่
ใช่ครับ
ทีนี้มีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคนที่อาจจะเริ่มคุ้นเคยกับกฎ สอง นาทีแล้ว และอยากจะพัฒนาต่อยอดให้มันกลายเป็นนิสัยที่ฝังแน่นยิ่งขึ้น
มีครับ เป็นเทคนิคที่ต่อยอดจากแนวคิดเรื่องการสร้างนิสัย ซึ่งเรียกว่าการสร้างนิสัยต่อยอด หรือ habit stacking
Habit Stacking การสร้างนิสัยต่อยอด
ครับ เทคนิคนี้มีประโยชน์มากในการผสานนิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง เข้ากับกิจวัตรประจำวันเดิมของเราได้อย่างแนบเนียนเลยครับ
มันทำงานยังไงคะ ฟังดูน่าสนใจ
หลักการพื้นฐานคือ แทนที่จะพยายามจำว่าต้องทำนิสัยใหม่เมื่อไหร่ หรือต้องหาเวลาว่างเพื่อทำ เราจะนำนิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง ซึ่งเราอาจจะใช้กฎ สอง นาทีมาช่วยกำหนดให้มันเล็ก ๆ นะครับ เช่นทำแค่ สอง นาที ไปผูกหรือต่อท้ายกับนิสัยเดิมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว ทุกวันจนเป็นอัตโนมัติ
อ๋อ เหมือนกับว่าใช้พฤติกรรมเดิมเป็นตัวกระตุ้น หรือเป็นสัญญาณเตือนให้ทำพฤติกรรมใหม่ที่เราต้องการ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะ
ได้ครับ เช่น สมมุติว่าคุณมีนิสัยเดิมคือ ชงกาแฟทุกเช้าอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณอาจจะสร้างสูตรนิสัยต่อยอดว่า หลังจากที่ฉันชงกาแฟตอนเช้าเสร็จ ฉันจะใช้เวลา สอง นาทีจัดระเบียบเอกสารบนโต๊ะทำงาน
อ๋อ ต่อเนื่องกันไปเลย
ใช่ครับ หรือนิสัยเดิมคือ แปรงฟันก่อนนอน สูตรนิสัยต่อยอดอาจจะเป็น หลังจากที่ฉันแปรงฟันก่อนนอนเสร็จ ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หรือตั้งนาฬิกาอ่าน สอง นาที
ค่ะ
หรือหลังจากที่ฉันเปลี่ยนชุดกลับถึงบ้าน ฉันจะเตรียมชุดออกกำลังกายสำหรับวันพรุ่งนี้วางไว้เลย ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที
เข้าใจแล้วค่ะ คือเราหาจุดเชื่อมต่อในกิจวัตรประจำวันเดิม แล้วเอานิสัยใหม่ที่เราอยากทำที่ใช้เวลาแค่ สอง นาทีไปแทรกไว้ตรงนั้น
ใช่ครับ
ทำให้นิสัยเดิมกลายเป็นเหมือน trigger หรือสิ่งเตือนใจอัตโนมัติไปในตัว
ถูกต้องครับ ข้อดีของมันคือมันลดภาระในการตัดสินใจ หรือการต้องใช้แรงจูงใจในการเริ่มต้นนิสัยใหม่ลงไปได้มาก เพราะมันถูกผนวกเข้าไปในกระแสของพฤติกรรมที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำให้การสร้างนิสัยใหม่รู้สึกเป็นธรรมชาติ แล้วก็ง่ายขึ้นมากครับ
เป็นเทคนิคที่ฉลาดมากเลยค่ะ ทำให้การสร้างนิสัยดูเป็นระบบ แล้วก็ทำตามได้ง่ายขึ้นจริงๆ งั้นก่อนจะจบกันไป เราลองมาย้ำประเด็นสำคัญของกฎ สอง นาที แล้วก็การนำไปใช้กันอีกสักครั้งดีไหมคะ
ได้เลยครับ เป็นการทบทวนที่ดีครับ
สรุปก็คือกฎ สอง นาทีสามารถนำมาปรับใช้ได้หลักๆ สอง รูปแบบคือ
ครับผม
หนึ่ง สำหรับงานเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ถ้าประเมินแล้วว่าใช้เวลาทำน้อยกว่า สอง นาที ก็ให้ลงมือทำทันทีเลย อย่าปล่อยให้สะสม อย่าคิดเยอะ
ครับ เคลียร์ไปเลย
เป็นการเคลียร์ภาระเล็กๆ ออกไปสร้าง Quick Wins แล้วก็ลดความรกทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางความคิดด้วย
ใช่ครับ
สอง. สำหรับงานใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัว หรือทำให้รู้สึกไม่อยากเริ่ม ให้ใช้กฎ สอง นาทีเป็นเครื่องมือในการเริ่มต้นเท่านั้น
เน้นว่าเริ่มต้น
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าแค่ สอง นาทีแรก เพื่อทลายกำแพงความกลัว ความลังเลหรือความรู้สึกท่วมท้น พอได้เริ่มแล้วโมเมนตัมที่เกิดขึ้น จะช่วยพาเราให้ทำต่อไปได้ง่ายขึ้นเอง
ใช่ครับ หัวใจสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำก็คือกฎนี้มันทรงพลังเพราะมันโจมตีไปที่จุดอ่อนที่สุดของการผัดวันประกันพรุ่งนั่นคือการเริ่มต้น
ค่ะ จุดเริ่มต้น
มันทำให้ก้าวแรกนั้นดูเล็ก ง่ายแล้วก็ไม่น่ากลัว จนเราแทบไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ลงมือทำเลยครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็อยากจะชวนให้ลองสำรวจตัวเองดูสักนิดนะคะ มีอะไรบ้างที่เรากำลังผัดผ่อนกำลังบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนอยู่ในตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเป็นก้าวแรกของเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นก็ได้
ลองเลือกมาสักหนึ่งอย่างดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บจานหนึ่งใบ การตอบอีเมลสั้นๆหนึ่งฉบับ การเปิดหนังสือที่ตั้งใจจะอ่าน หรือการเริ่มร่างไอเดียโปรเจกต์แค่ สอง นาที
ค่ะ
ลองนำกฎ สอง นาทีไปใช้กับสิ่งนั้นทันทีหลังฟังจบเลยก็ได้ครับ แล้วสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อาจจะแค่ สอง นาทีจริง ๆ ที่เราลงมือทำ หรือบางที สอง นาทีนั้นอาจจะกลายเป็น ห้า นาที สิบ นาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญคือการได้เริ่มต้น
ใช่ครับ การได้เริ่มนี่แหละสำคัญที่สุด และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ไปใคร่ครวญกันต่อ
ค่ะ
ลองพิจารณาดูว่าถ้าเราสามารถฝึกฝนตัวเอง ให้จัดการกับช่วงเวลา สอง นาทีที่ดูเหมือนเล็กน้อย และไม่มีนัยสำคัญเหล่านี้ได้อย่างสม่ำเสมอในแต่ละวัน การสะสมของการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆเหล่านี้ มันจะค่อยๆบ่มเพาะวินัย สร้างความเชื่อมั่น
อืม
และปลดล็อกศักยภาพของเราในการรับมือกับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้น หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายในชีวิตในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
พลังของการกระทำเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอนั้น อาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ให้กำลังใจมากค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อาจเริ่มต้นจากการจัดการเวลาแค่ สอง นาทีให้ดีขึ้นนี่เองสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยที่เข้มข้นแล้วก็นำไปใช้ได้จริง
ยินดีเสมอครับ
แล้วกลับมาพบกับการสำรวจเรื่องราวน่าสนใจแบบเจาะลึกกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ